แบรนด์รถญี่ปุ่นแล้วก็แบรนด์รถยุโรปถือว่าครองใจคนไทยมานาน แต่ก็ต้องยอมรับว่าแบรนด์ของจีนเนี่ยตอนนี้มาแรงจริงๆ ก็เลยทำให้สรภูมิของรถ
ครับ
อี วี เนี่ยดุเดือดมากๆค่ะ
ใช่ครับ คือหลังจากที่เราส่งเสริมรถ อี วี กันอย่างจริงๆจังๆในบ้านเราเนี่ยค่ายแรกๆที่จับตลาดได้เร็วมากก็คือค่ายรถยนต์จากจีนนะครับ มาลุยตลาด บี อี วี หรือว่ารถที่ใช้แบตเตอรี่ อี วี ต้องการที่จะช่วงชิงส่วนแบ่งตลาดไปก่อน ซึ่งในช่วงต้นเขาก็ทำได้ดีมากนะครับ แต่ค่ายจากตะวันตกเองก็เตรียมตัวเหมือนกันที่จะเข้ามา แต่อาจจะยังยิง ยืนพื้นที่ได้ไม่เยอะมาก
อืม
ส่วนค่ายจากญี่ปุ่นเดิมเนี่ยเป็นเจ้าตลาดแน่นอน แต่ว่าเป็นของเดิมยุคเดิมคือเจ้าตลาดรถยนต์ที่เป็นสันดาปใช้เครื่องยนต์ใช้น้ำมัน อาจจะยังเน้นยอดสร้างยอดขายรถที่เป็นแบบไฮบริดนะครับ ก็คือต้องการที่จะเอาคนที่ยังไม่แน่ใจกับการใช้รถ
ค่ะ
อี วี เต็มๆ ใช้ไฮบริดไปก่อน แล้วค่อยๆขยับไปหารถ บี อี วี หรือว่ารถที่ใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าแบบเต็มๆอีกทีหนึ่ง ทีนี้จากการวิเคราะห์ของทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองแบบนี้ครับว่ากลยุทธ์ของแต่ละค่ายอาจจะมีความแตกต่างกัน ในระยะสั้นๆ รถแบบ บี อี วี ส่วนแบ่งก็จะเป็นของผู้เล่นที่มีความพร้อมที่จะนำเสนอมีรถรุ่นต่างๆเข้ามามากกว่า ซึ่งก็คือจีนครับแต่ในระยะยาวส่วนแบ่งมันอาจจะเปลี่ยนไปได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าตลาดรถยนต์ บี อี วี ยังมีการพัฒนาตัวเทคโนโลยีไปได้เรื่อยๆครับ ไม่ได้จบลงแค่นี้ แล้วคนซื้อรถในบ้านเราก็ยังพิจารณาอีกหลายเรื่องหลายด้านประกอบกันไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบริการหลังการขายความพร้อมของเรื่องอะไหล่ ต้องไม่ลืมนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีคนบ่นในกระแสโซเชียลอยู่เยอะว่ารถบางรุ่นของบางค่าย ไม่มีอะไหล่ชนทีเปลี่ยนทีไม่มีอะไหล่ต้องรอเป็นเดือนๆนี่เป็นหนึ่งปัจจัยที่ต้องมองกันต่อไป แล้วในในตลาดเช่ารถระยะยาวก็น่าสนใจเพราะว่าองค์กรต่างๆกำลังปรับเข้าสู่โหมดที่เรียกว่า carbon neutral นะครับหลังจากรัฐบาลก็ออกมาตรการควบคู่กันมา เพื่อต้องการที่จะกระตุ้นทั้งคนที่เป็นฝั่งคนซื้อรถ และก็ค่ายรถมีหลากหลายมาตรการที่บอกมาตอนต้นรวมถึงการให้ส่วนลดเพิ่มเติม เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น
อืม
บาท จะเห็นว่าภาพรวมของรถ บี อี วี ในบ้านเรากลับมาคึกคักชนิดที่ว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว
เมื่อกี้มีลดภาษีทะเบียนรถด้วยใช่ไหมก็คือมีหลายอย่างออกมานะคะทำให้การแข่งขันเนี่ยน่าจะคึกคักมากทีเดียวถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องเซมิคอนดักเตอร์นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าปัญหาเซมิคอนดักเตอร์หายไปนะคะก็น่าจะคึกคักกว่านี้อีกเนาะทำให้ภาพตัวเลขคาดการณ์ของศูนย์วิจัยกสิกรไทยที่มองไว้เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะว่ายอดขายรถยนต์
ใช่ใช่ ครับ อืม
บี อี วี ในปีนี้มีโอกาสที่จะแตะ ระดับใกล้เคียง หนึ่งหมื่น คันที่ใกล้ความจริงมากขึ้นนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่ยอดขายรถ บี อี วี น่าจะเร่งตัวดีขึ้นต่อเนื่องทำให้การเปิดใจยอมรับรถยนต์ อี วี ของคนไทยที่ต้องบอกว่าเร็วมากๆเนี่ยผู้ทำให้ปัจจัยลบเรื่องของอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือ การขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์นะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของการส่งมอบที่ช้าแล้วก็อาจจะมีการปรับขึ้นราคารถยนต์ บี อี วี ที่อาจจะแพงขึ้นเล็กน้อยเนี่ยแต่ก็ต้องบอกว่าคนไทยก็ยังสนใจรถ อีวีมากจริงๆ
อืม ใช่ครับระยะสั้นรถจีนก็คงมีโอกาสได้ตลาดจากบ้านเราไปเยอะนะครับแล้วก็ชิงส่วนแบ่งตลาด บี อี วี ไปได้ก่อนแต่ก็จะเห็นว่ามีการเร่งเข้ามาทำตลาดมากขึ้นเรื่อยๆจากค่ายของจีนเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับค่ายญี่ปุ่นอันเนี้ยน่าสนใจทีเดียวว่าเขาเจอกับการความท้าทายหนักมาก ญี่ปุ่นเองยังคงเดินหน้าลุยทำตลาดรถที่เป็นไฮบริดอยู่นะครับสร้างรายได้ไปเรื่อยๆแล้วก็รอจังหวะที่จะเข้ามาคนยังมีความกังวลกับการใช้รถ บี อี วี อยู่นะครับแล้วก็ยังมีการพัฒนาตัวรถ บี อี วี เพื่อที่จะมาลุยตลาดในจังหวะที่เหมาะสมต่อไป
ค่ะ
ค่ายรถอย่างจีนเองที่ตอนนี้มีส่วนแบ่งตลาดรถ อี วี ในบ้านเราค่อนข้างจะเยอะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นรถที่เป็นระดับเป็นแมสก็คือว่าระดับราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาทต่อคันจับกลุ่มคนเยอะไว้ก่อนครับ
ค่ะ
ตั้งตั้งเป้าว่าจะสร้างฐานของคนที่มีรายได้ปานกลางก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกตอนต้นว่าคนที่มีรายได้ปานกลางนั้นมีส่วนแบ่งขนาดใหญ่ถึงมากกว่าร้อยละแปดสิบของยอดขายรถยนต์นั่งในแต่ละปี รถจากญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่มีโรรถ บี อี วี เข้ามาในกลุ่มนี้มาทำตลาดเลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้จีนได้เปรียบเยอะเลยทีเดียวครับ
ค่ะเป็นตลาดใหญ่นะประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เนาะคุณผู้ชมแล้วก็ราคาที่คุณคนส่วนใหญ่รับได้เนี่ยก็คือไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะคะส่วนตลาดรถ บี อี วี ที่ราคาตั้งแต่หนึ่งล้านถึงสองล้านบาทต่อคันเนี่ยรถยนต์ บี อี วี ญี่ปุ่นก็มีแผนจะเจาะตลาดนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็มีคู่แข่งแบรนด์ระดับโลกจากทางฝั่งยุโรปรวมไปถึงจากจีนด้วยก็เลยทำให้ตลาดนี้ก็แข่งขันสูงไม่แพ้กันโดยตลาดกลุ่มนี้จะมีส่วนแบ่งประมาณร้อยละสิบของตลาดรถยนต์ที่นั่งในบ้านเราด้วยนะคะส่วนรถยนต์ บี อี วี ในกลุ่มตลาดนิชที่เป็นรถหรูเลยราคาที่เกินสองล้านบาทต่อคันเนี่ยก็มีโอกาสขยับราคาลงมาชนกับรถ บี อี วี ญี่ปุ่นที่อยู่ระดับราคาใกล้ๆสองล้านบาทเหมือนกันโดยเฉพาะเมื่อมีการผลิตในประเทศเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้ามีระดับรายได้ค่อนข้างไปทางสูงมีทางเลือกในตลาดรถหรูมากขึ้นดังนั้นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการลุยตลาดรถ บี อี วี ในบ้านเราของแต่ละค่ายก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของลูกค้าด้วย
อืม ครับ
นะคะอาจจะต้องมองกันระยะยาวตอนนี้เราอาจจะดูว่าเออค่ายจีนมาแรงแต่ว่าการแข่งขันนี้ยังต้อง
ใช่ใช่ใช่
ดูกันอีกไกลค่ะ
ใช่ครับสี่ปีที่ผ่านมารัฐบาลใช้มาตรการอย่างเต็มที่ในการสนับสนุนรถ บี อี วี เป็นช่วงเวลาของความท้าทายครับก็สำรวจตลาดไปดูความต้องการผู้บริโภคว่าเป็นยังไงบ้างความสำเร็จของค่ารถยนต์โดยเฉพาะในประเทศไทยยังมีอีกหลากหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องครับอย่างที่ได้ไปตอนต้นคุยกันมาตลอดว่าความมั่นใจของผู้ซื้อความมั่นใจในการขับขี่ความรู้สึกดีในการขับขี่
อืม
ฟีเจอร์ต่างๆตลาดรถมือสองราคาที่เกี่ยวข้องการบริการหลังการขายการถึงการเข้าถึงความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วอะไหล่หรือการใช้เวลาในการซ่อมแซมเมื่อมีปัญหา ในระยะยาวๆ ค่ายรถยนต์ไม่ว่าจะมาจากชาติไหนต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ครับ ถ้าตอบคำถามเหล่านี้ได้ดี โอกาสที่จะมีส่วนแบ่งตลาดเยอะกว่าค่ายคู่แข่ง ก็มีความเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ คือลูกค้าบางทีลึกๆยังมีความสงสัยอยู่เยอะเหมือนกันนะว่าการใช้รถ
ใช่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 
อี วี ถ้ามีปัญหาจะเป็นยังไง
อืม
ถ้าเกิดสามารถที่จะเติมเต็มช่องว่างตรงนี้ หรือว่าความคับข้องใจตรงนี้ของลูกค้าได้ก็น่าจะอยู่ไปยาวๆเลยนะคะ ส่วนกลุ่มสำคัญที่จะเห็นภาพชัดเจนของการเปลี่ยนมือไปใช้รถ บี อี วี ก่อนก็คือกลุ่มตลาดรถเช่าระยะยาวนะคะ ปัจจุบันมีความต้องการเปลี่ยนรถใหม่ถึงปีละกว่า สองหมื่น คัน หลังจากองค์กรบริษัทต่างๆก็เริ่มที่จะปรับเข้าโหมดนะคะ ยุคความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือว่า carbon neutral มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐภาคเอกชนนะคะ ที่เคยเป็นลูกค้าเช่ารถอยู่เดิม ก็กำลังผันตัวมาสู่ธุรกิจในห่วงโซ่อุปทานอุตสาหกรรมรถ บี อี วี เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสถานีชาร์จ การผลิตแบตเตอรี่ การประกอบรถยนต์ แล้วก็การให้บริการเช่ารถเองด้วยนะคะ เนื่องจากในระยะข้างหน้าเทคโนโลยีรถ บี อี วี ก็มีโอกาสพัฒนารวดเร็วเปลี่ยนแปลงได้อีกเยอะนะคะ ทำให้เทรนด์การถือครองรถในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วย อันนี้ผู้ประกอบการก็จะต้องจับตาให้ดี ตลาดรถเช่าระยะยาวอาจจะเติบโตไปได้ถึงระดับผู้เช่าบุคคลรายย่อย บางคนที่อยู่บ้านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยากเป็นเจ้าของรถละ อาจจะอยากเช่ารถแทนนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดค่ายรถหรือว่าผู้ให้บริการเช่ารถมีการวางระบบต่างๆ รองรับลูกค้าได้ดี ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าที่ไม่แพงนะคะ มีโครงข่ายสถานีชาร์จเข้าถึงง่าย แล้วก็มีที่ชาร์จเยอะๆเนี่ยก็อาจจะจูงใจทำให้ลูกค้าสนใจตลาดนี้มากขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ